คืนรัญจวนตอนที่สี่ จะทำอะไรคะ ผมจะทำให้คุณลืมผมไม่ได้กิ่งอรุณ นี่อย่ามาทำอะไรบ้าๆนะ หญิงสาวร้องห้ามเสียงสั่นแต่ตัวเธอถูกดันมาจนชิดผนังขาข้างหนึ่งถูกเขาตวัดมาวางขนาบไว้ที่เอวหัวใจเธอเต้นแรงเสียงสั่นไม่ได้นะคุณเจมส์นี่มันที่ทำงานนะคะ ที่นี่สำนักงานของผมผมเป็นเจ้าของพื้นที่ทุกตารางนิ้วของที่นี่ คุณมันบ้า เมื่อห้ามอะไรเขาไม่ได้หญิงสาวจึงหันมาต่อว่าเขาแทน แต่ยิ่งว่าปากร้อนก็ยิ่งนาบลงมาบนซอกคอแล้วออกแรงจูบซุกไซจนเธอบิดเกร็งไปทั้งตัว ต้องกัดปากตัวเองไว้เพื่อจะได้ไม่ส่งเสียงครางออกไป กิ่งอรุณกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอตอนนี้เธอนั่งอยู่บนตักเขาสองขาหย่อนลงไปด้านล่างแต่เท้ายังถึงพื้นตอนนี้เธอปวดหนึบไปทั้งร่างและหากมันไม่ได้รับการระบายอารมณ์หวานซาบซ่านออกไปเธอต้องขาดใจตายแน่ เร็วสิกิ่งอรุณถ้าคุณไม่รีบอาจจะมีคนเข้ามาเคาะประตูห้องน้ำก็ได้ เขาขู่ขึ้นหญิงสาวจึงกัดฟันกรอด คุณขู่ฉัน ตามใจนะหรือจะหยุดกลางคันตอนนี้ล่ะ เขาถามยิ้มยิ้มกำปั้นเล็กจึงทุบไปบนตัวเขาฝากไว้ก่อน ผมได้ยินเหมือนเสียงรองเท้าส้นสูงใกล้เข้ามาแล้วเร่งมือสิเขากระซิบบอกแล้วจับตัวเธอให้ยกขึ้นลง อย่ามัวซบมีคนมาแล้ว ปากอิ่มอ้าค้างผุดลุกขึ้นจากตัวเขาลนลานแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วดุนตัวเขาออกไปจากห้องน้ำมองหาเสื้อเขาที่เธอขยี้ค้างไว้แล้วส่งคืน ใส่สิคะ มันเปียก เขาบ่นอุบแต่ยอมหยิบเสื้อผ้ามาสวมกิ่งอรุณแนบหูกับประตูห้องน้ำเมื่อแน่ใจว่าไม่มีคนจึงเปิดประตูห้องน้ำด้านนอกแล้วสะดุ้งหมดตัวเมื่อศศิการเดินผ่านมุมหนึ่งเข้ามาพอดี กิ่งอรุณหน้าซีดในขณะที่เจมวางหน้าปกติส่งยิ้มให้ศศิการ มาเข้าห้องน้ำเหรอครับเปล่าค่ะมาตามกิ่งอรุณเห็นหายเข้ามาในห้องน้ำนานศศิการมองสภาพเสื้อผ้ายับยับของเจมสลับกับมองเสื้อเชิ้ต ที่ติดกระดุมสลับกันของเพื่อนรักอย่างสงสัยแต่ไม่พูดอะไรกิ่งอรุณจึงรีบอธิบายหรือจะพูดให้ถูกคือแก้ตัวมากกว่า ฉันทำกาแฟหกใส่เสื้อคุณเจมอ่ะก็เลยพามาล้างตัวในห้องน้ำแล้วก็ซักเสื้อให้ด้วย เสร็จหรือยังล่ะ ศศิการถามพอเห็นว่าเสื้อของเจมยังเต็มไปด้วยรอยเปื้อนจึงบอกเสื้อยังเปื้อนอยู่เลยเดี๋ยวฉันให้เด็กไปเอาที่ห้างของเรามาให้ดีกว่านะคะ ก็ดีครับวันนี้ประชุมต่ออีกเจมค้อมศีรษะให้กิ่งอรุณจึงอาสา เดี๋ยวฉันไปจัดการให้ค่ะ กิ่งอรุณเดินเลี่ยงออกไปศศิการมองตามหลังเพื่อนรักไปแล้วหันมาทางเจมหญิงสาวหรี่ตามองเขาและเพราะรู้จักกันมานานหลายปีเธอจึงถามเขาออกไปตรงๆคุณเจมคิดยังไงกับกิ่งอรุณคะ ก็สวยน่ารักดีชายหนุ่มไหวไหล่ศศิการจึงหัวเราะขึ้นและย้อนถาม แล้วรักไหมล่ะคะ ถามอะไรอย่างนั้นล่ะครับ เจมส์เสหัวเราะแก้เก้อยกมือมาเกาท้ายทอยศศิการหลุดหัวเราะออกมาเบาๆกับอาการขัดเขินที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นจากเขา ถ้ายอมรับมาตรงๆฉันจะได้ช่วยไงคะบอกตามตรงว่าฉันเกลียดแฟนของกิ่งอรุณจะแย่ถ้าคุณชอบเพื่อนฉันแล้วก็ฉันช่วยเต็มที่ จริงนะ งั้นสิคะ ก็ได้ผมชอบเพื่อนของคุณชอบมากด้วย แล้วมากพอที่จะคบจริงจังด้วยไหมล่ะคะถ้าจะคบเล่นๆแล้วก็ฉันไม่ช่วยนะ ผมไม่ได้คิดจะคบเล่นๆหรอกนะผมชอบเธอจริงๆแต่ผมตอบไม่ได้หรอกว่าต่อไปในอนาคตเราจะคบกันได้นานแค่ไหนแต่ผมสัญญาว่าจะทำดีที่สุด แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะยังไงฉันก็เชื่อว่าคุณดีกว่านายธนาถนั่น พอพูดถึงคนรักของกิ่งอรุณศศิการก็เบ้ปากบ่งบอกว่ารังเกียจเต็มที ผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงผมเองก็ไม่สบายใจที่ได้ขึ้นชื่อว่าแย่งแฟนคนอื่น โอ๊ยสำหรับนายนั่นไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกค่ะมันไม่ได้รักกิ่งอรุณเลยสักนิดใครๆเขาก็รู้กันหมดว่ามันเข้าหากิ่งเพราะเงินพอไม่ได้อย่างที่หวังมันก็ทิ้ง ถ้าอย่างนั้นผมยิ่งปล่อยเธอไปให้ไอ้หมอนั่นไม่ได้ ฉันก็ไม่อยากให้คุณปล่อยค่ะเพราะฉะนั้นศศิการหรี่ตามีเลศในพอเห็นเขาสงสัยเธอก็หัวเราะเบาๆ สาขาใหม่ที่ภาคใต้ฉันจะส่งกิ่งอรุณไป เอไม่ทราบว่าท่านประธานอยากไปดูสาขาที่นั่นหน่อยไหมคะ คุณนี่รู้ใจผม ฉันจะดีใจมากนะคะถ้ากิ่งอรุณกลับมาพร้อมแหวนเพชรกะรัตใหญ่ๆบนนิ้วนางข้างซ้าย ผมจะพยายาม สองหนุ่มสาวมองตากันแล้วหัวเราะกิ่งอรุณที่เข้ามาพร้อมเสื้อตัวใหม่มองทั้งคู่อย่างสงสัย กิ่งอรุณหน้ายุ่งเป็นยุงตีกันเมื่ออยู่บนรถตู้ของทางโรงแรมดังของจังหวัดภูเก็ตที่ไปรับเธอกับเจมส์จากสนามบินทั้งที่งานนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเธอแต่แรกแต่แม่บอสตัวดีกลับให้เธอมาที่นี่พ่วงท่านประธานใหญ่มาอีกคน เป็นอะไรไม่อยากมากับผมขนาดนั้นเชียวเจมส์อมยิ้มเมื่อเห็นสีหน้าบึ้งบูดของหญิงสาวตั้งแต่เช้า ไม่ใช่ค่ะแต่มันกระทันหันฉันไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย หญิงสาวบอกแล้วทำหน้ายุ่งเมื่อเช้าไปทำงานอยู่ดีๆก็โดนแม่บอสตัวดีสั่งให้ขึ้นรถไปที่สนามบินและบอกจุดประสงค์เอานาทีสุดท้ายที่เครื่องกำลังจะออก ไม่เห็นต้องเตรียมตัวอะไรเลยนี่เสื้อผ้าเครื่องสำอางเดี๋ยวผมพาไปซื้อ หญิงสาวส่ายหน้ากระบวนการเอาแต่ใจของเขาไม่มีใครเกินการต้องมาที่นี่กระทันหันว่าทำให้เธอโมโหแล้วการที่มาถึงโรงแรมแล้วปรากฏว่าห้องพักเต็มมีเพียงห้องเตียงคู่เหลือเพียงห้องเดียว แม่บอสตัวดีเลยจองห้องนั้นไว้ให้แทนแทนที่จะเปลี่ยนโรงแรม อะไรกันคะทำไมเราจะต้อง ไม่เห็นเป็นไรนี่คุณผัวเมียกันพักด้วยกันไม่เห็นแปลกใครๆเขาก็ทำ ชายหนุ่มบอกทำให้เธอหยิกหมับเข้าที่เอวเขาตาเขียวปัด คุณเจมส์ เจ็บนะคุณ หยุดพูดอะไรแบบนี้นะคะไม่งั้นฉันโกรธคุณจริงๆด้วยเจ้านายก็เจ้านายเถอะ พูดความจริงก็ผิด มันไม่ใช่ความจริงค่ะ หญิงสาวคอนให้เดินหนีแต่มุ่นคิ้วและหมุนตัวกลับมา ในเมื่อศศิการไม่รู้ว่าเราสองคน เราสองคนอะไรเหรอ ชายหนุ่มแกล้งเลิกคิ้วลิฟต์ลงมาพอดีจึงรุนตัวเธอเข้าไปในลิฟต์ไม่มีใครอื่นเพราะพนักงานเอากระเป๋าไปส่งที่ห้องให้ล่วงหน้าแล้ว หญิงสาวจึงกล้าพูดต่อแต่หน้าแดงก่ำศศิการไม่รู้ว่าเราสองคนมีความสัมพันธ์กันไปแค่ไหนแล้วทำไมเขาถึงจองห้องพักให้เราอยู่ด้วยกัน เธอก้มหน้ามองพื้นไม่กล้าสบตาเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเขาและเธอ คุณบอกเขาเหรอคะเฮ้ย ผมไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกนะคุณแต่เขาก็อาจจะรู้เอง ชายหนุ่มหัวเราะเฟื่อนๆตอนผมพูดถึงคุณผมอาจจะเผลอเปิดพิรุธมากไปหน่อย นี่คุณ หญิงสาวรัวกำปั้นมาบนตัวเขาทั้งโกรธทั้งอายแต่คนตัวหนาไม่สะดุ้งสะเทือนซ้ำยังรวบเธอมาไว้ทั้งตัวไม่ทันที่กิ่งอรุณจะได้ต่อว่าอะไรปากอิ่มเล็กก็โดนปิดจนแนบสนิท ลิ้นร้อนแทรกผ่ากำแพงฟันเข้ามาเกี่ยวต้อนลิ้นหวานผสมเผ็ดร้อน หญิงสาวยกมือมาทุบแต่ยิ่งออกแรงไปเท่าไหร่เธอก็ยิ่งแทบจะขาดใจตายกับจูบร้อนๆที่เหมือนจะสูบเอาวิญญาณของเธอให้หลุดออกไปจากร่าง เธอกระดกลิ้นหนีแต่ลิ้นใหญ่เผ็ดร้อนไล่ต้อนจนเธอทนไม่ไหวต้องยอมซีโรราบให้กับแรงเร้ารันจวนจนต้องเกี่ยวลิ้นต่อ มือเล็กเกี่ยวมาบนไหล่เขาแล้วจิกเล็บผ่านเสื้อเชิ้ตเขาเข้าไปเต็มรักอ่อนระทวยจนแทบจะยืนไม่อยู่เป็นโชคดีของเธอที่ลิฟต์เปิดออกก่อนจึงได้โอกาสผลักเขาออก รู้แบบนี้เลือกชั้นบนสุดซะก็ดีเจมส์บ่นอุบหญิงสาวจึงตวัดค้อนให้อย่างหมั่นไส้ ก็ไหนว่าห้องเต็มหมดแล้วคุณจะเลือกได้ยังไงล่ะคะ กิ่งอรุณชักได้กลิ่นไม่ดีไม่ยอมเข้าไปในห้องที่ชายหนุ่มใช้คีย์การ์ดเปิดเข้าไปแล้ว ก็เพราะมันเต็มหมดไงเลยได้ห้องนี้มาแทนไปอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าล้างตาแล้วไปกินข้าวกันนะผมสั่งปิดดาดฟ้าโรงแรมไว้เพื่อเราสองคนเลยนะ ชายหนุ่มบอกแล้วส่งยิ้มให้เธอกิ่งอรุณหัวใจเต้นแรงมองเขาตาปริบๆเสียงที่ถามออกไปสั่นเหมือนใบไม้ต้องลม ดินเนอร์เหรอคะ งั้นสิผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วย เขาบอกทำให้กิ่งอรุณอดคิดเข้าข้างตัวเองนิดๆไม่ได้เขาจะทำอะไรจะขอเธอแต่งงานหรือเปล่า ไม่หรอกผู้ชายอย่างเจมส์วิลเลียมน่ะหรอจะขอผู้หญิงแต่งงานง่ายๆโดยเฉพาะเธออย่าเข้าข้างตัวเองไปหน่อยเลยกิ่งอรุณถ้าไม่อยากเจ็บซ้ำรอบสองแล้วก็อย่าคิดอะไรเลยดีกว่า หญิงสาวถอนหายใจแต่ก็อดตื่นเต้นไม่ได้ที่ผ่านมาไม่เคยมีผู้ชายคนไหนทำให้เธอรู้สึกแบบนี้มาก่อนกับกรันเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัวแต่เธอหาความโรแมนติกจากเขาได้ยากเต็มทีกับธนาถความหวานของเขามีมากจนมันเคยเกือบทำให้เธอสำลักความสุขแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ได้รู้ว่ามันเป็นแค่ความหวานจากการปรุงแต่งไม่มีความจริงใจเลยสักนิดแล้วเขาล่ะ ผมขอใช้ห้องน้ำก่อนนะมีธุระต้องออกไปทำนิดหน่อยส่วนคุณแต่งตัวรอได้เลยนะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมมา ชายหนุ่มว่าแล้วหายเข้าห้องน้ำไปหญิงสาวถอนหายใจออกไปชมวิวตรงระเบียงพอกลับเข้ามาชายหนุ่มก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาตรงเข้าสวมกอดเธอแล้วหอมแก้มไปฟอดใหญ่ เดี๋ยวมานะ หัวใจของกิ่งอรุณพองเหมือนจะบินเธอมองตามหลังเข้าไปอดยิ้มออกมาไม่ได้ เจมส์เสร็จธุระที่ไปคุยกับผู้จัดการโรงแรมเรื่องจะเซอร์ไพรส์ขอกิ่งอรุณแต่งงานแล้วเมื่อขึ้นมาก็พบว่าหญิงสาวแต่งตัวเสร็จแล้วด้วยชุดที่เขาสั่งให้คนเอามาให้เขามองใบหน้าหวานล้ำในชุดราตรียาวสีม่วงอ่อนอย่างพอใจ สวยคุณสวยที่สุดเลยที่รัก หญิงสาวเกิดอาการขัดเขินชายหนุ่มแตะแขนเธอให้ออกไปจากห้องขึ้นลิฟต์ไปยังดาดฟ้าของโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่บนนั้นตรงขอบสระมีโต๊ะอาหารประดับกุหลาบสีแดงสดไว้ในแจกันใบสวยเสียงเพลงแว่วหวานที่ดังขึ้นทำให้เธอชะงักเท้า เต้นรำกันนะครับ ชายหนุ่มยื่นมือมาให้หญิงสาวยื่นมือสั่นๆวางตอบแล้วเขาก็พาเธอเต้นรำลอยละล่องไปเหมือนเดินเหยียบมาบนปุยเมฆสายตาของเขาที่ทอดมองเธอมาเหมือนมีแรงดึงดูดให้เธอไม่อาจดึงสายตากลับได้ เขาสาวเท้ามาเธอสาวเท้าถอยเพราะใบหน้าหล่อเหลาเคลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆเขามัวแต่มองจ้องปากอิ่มสีชมพูกลีบกุหลาบเธอก็มัวแต่ตื่นเต้นจึงถอยเอาถอยเอา จนปลายรองเท้าส้นเข็มที่สวมอยู่เหยียบมาบนขอบสระ กว่าจะรู้ตัวเธอก็เสียหลักร่วงลงไปพร้อมกับดึงเจมลงไปด้วย ไว้ เจมคว้าตัวเธอไว้แล้วจมดิ่งลงไปในน้ำด้วยกันกิ่งอรุณสะดุ้งวาบกับอาการปวดศีรษะที่พุ่งเข้ามากระทันหันภาพขาดขาดวินวินไม่ประติดประต่อผ่านเข้ามาในหัวเธอจมดิ่งลงไปในน้ำคว้าร่างหนึ่งให้ขึ้นมาเหนือผิวน้ำแล้วส่งเขาขึ้นฝั่งส่วนตัวเองกลับหมดแรงจมลงไปแล้วสติของเธอก็ขาดหายไป ภาพนั้นมันวิ่งวนอยู่ในหัวเหมือนฉายภาพยนตร์แต่เธอกลับไม่รู้สึกคุ้นเคย ชายหนุ่มพาตัวเธอทะลึ่งขึ้นมาเหนือผิวน้ำหญิงสาวหอบหายใจจนตัวโยนเขารั้งตัวเธอเข้ามากอดแล้วกระซิบ ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอเป็นอะไรมากไหม ไม่ค่ะฉันว่ายเป็นฉันแค่ตกใจ หญิงสาวยิ้มเจือดให้เขา พยายามปัดภาพนั้นออกไปและชวนเขาขึ้นฝั่งแต่พ่อตัวดีกลับถือโอกาสกอดรัดเธอแน่นขึ้นชุดราตรีเปียกน้ำแนบลูบไปกับลำตัวและรั้งเกาะอกที่สวมอยู่ให้เลื่อนหลุดไปจนถึงครึ่งเต้าทำให้คนมองลำคอแห้งผาก อยู่ต่อได้ไหมคะ หญิงสาวเลิกคิ้วแต่เมื่อเห็นสายตาคมวาวนั่นก็ตาโต ไม่ได้นะคะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า ไม่มีใครหรอกผมสั่งห้ามไม่ให้ใครรบกวนนี่ คุณวางแผนเอาไว้งั้นเหรอกิ่งอรุณตาโต วางแผนเซอร์ไพรส์นะใช่แต่ตกลงมาในสระแบบนี้ไม่ได้วาง เสียงของเขาสั่นพลาฝ่ามือลูบไล้ไปบนแผ่นหลังหญิงสาวตัวสั่นไม่รู้ว่าเพราะความเย็นของสายน้ำหรือเพราะสัมผัสสุดวาบหวามของเขากันแน่ ชายหนุ่มปลดสายเล็กๆของชุดราตรีที่สวมอยู่ด้านหนึ่งออกเกาะอกร่วงลงมากองอยู่บนเอวและชุดที่เธอสวมเป็นแบบโนบราเขาจึงไม่ต้องเสียเวลาถอดอะไรออกอีกอย่า เสียงห้ามของหญิงสาวถูกปิดด้วยจูบร้อนๆที่เหมือนจะสูบเอาวิญญาณของเธอออกไปจากร่าง ฝ่ามือหนาลูบไล้ไปทั่วทั้งแผ่นหลังหญิงสาวยืนไม่อยู่จึงวาดวงแขนมาโอบรอบคอเขาไว้ ว่าจะฝืนไม่โอนอ่อนแต่ไม่นานก็เผลอไผลเกี่ยวลิ้นตอบเขาจูบดูดดื่มร่าร้อนพอกัน เขามองเธออย่างหลงไหลดึงขาเรียวลงมาเรื่อยๆจนสะโพกเธอปริ่มน้ำแล้วดึงให้เข้ามาอยู่ในน้ำด้วยกันหญิงสาวตาปรือมองเขาอย่างร้อนแรง ผมรักคุณนะกิ่งอรุณให้โอกาสผมลองคบกับผมได้หรือเปล่า คุณเชม ลืมผู้ชายคนนั้นเถอะนะผมสัญญาว่าจะดูแลคุณให้ดียิ่งกว่าที่เขาทำให้ หญิงสาวน้ำตารื้นพยักหน้ารับแล้วโผล่เข้ากอดเขาแน่นอยากจะบอกเขาเหลือเกินว่าเขาไม่ต้องใช้ความพยายามที่จะดูแลเธอให้ดีกว่าธนาถหรอกเพราะธนาถไม่เคยดูแลเธอเลยสักครั้งเดียว ได้ไหมที่รัก ค่ะ เจมเปิดรอยยิ้มกว้างรั้งตัวเธอออกมาแล้วพรมจูบมาทั่วสองข้างแก้มจนเธอจักจี้ปล่อยเสียงหัวเราะออกมาอย่างอดไม่ไหว นี่ปล่อยนะคะ เรื่องอะไรจะปล่อยมาสานต่อเดี๋ยวนี้เลยเพราะตอนนี้ผมมีสิทธิ์สั่งคุณได้นะนอกจากเป็นเจ้านายแล้วยังเป็นสามีคุณด้วย สานแน่ค่ะเพราะฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน หญิงสาวบอกเสียงกระเส่าสลัดคราบกิ่งอรุณผู้ไร้เดียงสาออกไปจนหมดเพราะเธอรู้แล้วว่าการเหนียมอายในเรื่องอย่างว่ากับสามีตัวเอง ไม่ได้ให้ผลดีอะไรเลย เจมเหมือนเพชรเม็ดงามที่รวมเอาทุกอย่างที่เธอต้องการเอาไว้เขาทำงานเก่งเหมือนกันแต่ก็แฝงไว้ด้วยความหวานและเอาใจผู้หญิงเก่งเหมือนธนาถและเขาจริงใจกับเธอมากพอจะขอคบหาจริงจังที่เธอมั่นใจได้ว่าผู้ชายที่ฐานะการงานระดับเขาไม่มีทางที่จะมาปอกลอกเธอแน่ เธอเหนื่อยกับการที่จะต้องวิ่งหาชายในฝันเธอคิดว่าเธอเจอแล้วและตอนนี้ผู้ชายอย่างธนาถก็ไม่มีความหมายสำหรับเธอ กิ่งอรุณยื่นมือมาเกาะใบหน้าเขาไว้แล้วดึงมาใกล้ ในตาฉ่ำปรืออย่างที่ทำให้แก่นกายเขาขยายขนาดมากกว่าเดิมอีกหลายเท่า เมื่อเธอเจอชายในฝันแล้วก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อมัดใจเขาเอาไว้เธออายุมากกว่าเขาเพราะฉะนั้นเธอจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู้กับสาวๆมากมายที่ลายล้อมเขาให้ได้และนั่นคือ หญิงสาวพรมจูบไปบนซอกคอเขามือก็ปล้ำถอดเสื้อผ้าเขาออกอย่างร้อนรนท่ามกลางความรู้สึกตื่นเต้นจนถึงขีดสุดของเจมส์ คุณเริ่มก่อนเลยเหรอ ชอบไหมล่ะคะที่สุดเลยที่รัก ชายหนุ่มหัวเราะร่าช่วยเธอถอดกางเกงตัวเองออกแล้วโยนขึ้นไปจากสระอย่างร้อนรน ชายหนุ่มหอบหายใจเมื่อเลื่อนตัวเองขึ้นมานอนบนพื้นหินอ่อนเหนือสระว่ายน้ำ โดยดึงตัวกิ่งอรุณให้มานอนทาบทับมาบนตัวเขา จูบเบาๆไปบนหน้าผากแล้วกอดรัดเธอเอาไว้แน่น ปากเล็กซุกซบบนซอกคอเขา เราเป็นแฟนกันนะกิ่งอรุณ คุณแน่ใจเหรอคะคุณเจมส์ที่สุด เขากระซิบบอกอ่อนหวาน หญิงสาวซุกจมูกไปกับตัวเขา แล้วถอนหายใจเมื่อจำคำพูดประโยคหนึ่งของเขาได้ เธอเงยหน้าขึ้นมองสบตาคนใต้ร่างก่อนย้อนถาม แล้วเวียนนาล่ะคะ หืม คุณเคยบอกฉันว่าคุณมีผู้หญิงที่อยู่ในใจอยู่แล้ว ถ้าคุณเจอเธอจะสารภาพรักเธอไม่ใช่หรือคะ คราวนี้น้ำตาบนหน่วยตาคลอขัง ชายหนุ่มจึงพลิกตัวเธอให้นอนลงเคียงข้างกัน ตัวเขาตะแคงมาใกล้แล้วไล้ปลายนิ้วเกลี่ยน้ำตาให้ เขาก็แค่เงาของอดีตที่ผมไม่มีวันมองเห็น ผมแค่ประทับใจที่เขาเคยช่วยชีวิตผมไว้เท่านั้นแหละ ชายหนุ่มบอกแล้วหัวเราะขึ้น เธออายุมากกว่าผมตั้งสี่ปี ป่านนี้อาจจะมีลูกเป็นขโยงแล้วก็ได้ โอ๊ย เจมส์ร้องลั่นเมื่อโดนหยิกไปบนหน้าท้อง ฉันก็อายุมากกว่าคุณสี่ปี เอ้าเหรอ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ผมนึกว่าคุณอ่อนกว่าผมสี่ปีซะอีก ไม่ต้องมาพูดดีเลย หญิงสาวตวัดค้อนให้ งั้นก็ทำอย่างอื่น บ้า หญิงสาวทุบไปบนหัวไหล่เขา กลิ้งหนี แต่ถูกดึงตัวให้กลิ้งกลับมา แล้วเธอก็ต้องอ่อนระทวยเป็นขี้ผึ้งลนไฟ เมื่อปากร้อนพรมจูบมาบนหน้าท้อง ตวัดลิ้นดุนดันบนสะดือบุ๋มแล้วลากไหลมาเรื่อยๆ และจบที่ยอดอก ในตาสีฟ้าอมเทาเปล่งประกายบอกความต้องการชัดเจน ผมต้องการคุณ แต่เราเพิ่งจะ ผมซื้อเวลาที่นี่จนถึงเช้า ห้ามใครรบกวน และปิดกล้องวงจรปิดตรงนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เหมือนที่ที่เราจะฮันนีมูนกันได้เต็มที่ทั้งคืน ชายหนุ่มบอกในตาพราวระยับ กิ่งอรุณจึงพลิกตัวเขานอนหงาย เสียงกระเสาแหบพร่า งั้นฉันบริการคุณเองค่ะท่านประธาน ว้าว ชายหนุ่มผิวปาก หัวเราะร่วนเมื่อนอนหงายเป็นตุ๊กตายาง ให้หญิงสาวพรมจูบร้อนๆมาตามตัวเขาอย่างถึงพริกถึงขิง หลังฮันนีมูนหวานจนน้ำตาลเรียกพี่กันสองคนจนถึงตีห้า กิ่งอรุณแทบลุกไม่ขึ้นเมื่อชายหนุ่มเรียกเธอให้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน แต่หญิงสาวที่สวมเพียงเสื้อคลุมกิโมโนที่ผู้จัดการโรงแรมเตรียมมาไว้ให้ล่วงหน้า ขยับลุกจากเปลหวายริมสระไม่ไหวจึงส่ายศีรษะ ไปไม่ไหวค่ะ หญิงสาวโอดครวญ เจมส์จึงเดินมาคุกเข่าหันหลังให้ตรงหน้า งั้นขี่หลัง แน่ใจนะคะว่าขี่หลังอย่างเดียวน่ะ หญิงสาวถามอย่างไม่ไว้ใจ เพราะเขาเล่นงานเธอแทบจะไม่มีแรงเดิน มาเถอะนา เห็นผมเป็นพวกหื่นไม่เลือกที่ไปได้ เขาบอกหญิงสาวจึงยอมขึ้นขี่หลังเขาแต่เพิ่งนึกได้ว่าตัวเองไม่ได้สวมกางเกงชั้นในกลีบกายสาวจึงแนบสนิทบดเบียดความชุ่มชื้นไปบนแผ่นหลังร้อนระอุที่ทำให้เจ้าของแผ่นหลังต้องขบกรามแน่นไอ้น้องชายที่สงบอยู่ดีๆก็เริ่มจะออกฤทธิ์ออกเดชขึ้นมาอีกแทนที่จะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเขาจึงวางเธอลงบนเปลหวายตามเดิม เชม ความจริงคุณก็พูดถูก บางทีผมก็หื่นไม่เลือกสถานที่จริงๆ หญิงสาวหน้าแดงก่ำตวัดค้อนให้ อีกแล้วเหรอคะ พอเห็นสีหน้าเขากิ่งอรุณก็ทำปากยื่นหญิงสาวลุกขึ้นยืนตรงหน้าเขาเลื่อนมือไปปลดชุดคลุมกิโมโนผ้าขนหนูบนตัวเขาออกแล้วคุกเข่าลงตรงหน้า แม้จะขัดเขินอยู่มากแต่ทำยังไงได้ในเมื่อแฟนคนสุดท้ายท้ายสุดของเธอหล่อรวยแถมยังอ๊อเป็นที่หมายปองของสาวๆเธอก็ต้องหาทางมัดใจเขาหน่อย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ